เพลงอะไรครับ ฮะ เพลงอะไรนะครับแม่ ร้องได้ไหมจ๊ะ ร้องได้ ถ้าร้องได้ร้องช่วยกันนะครับแต่ขอกำลังใจจากทุกท่านที่อยู่หน้าเวทีทุกคนเลยนะครับช่วยเติมแสงให้กับแอนอรดีคนนี้หน่อยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับเขาเพื่อที่จะ เดินหน้ามอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับขอแฟลชคนละหนึ่งดวงนะครับใครเปิดแฟลชและยกสูงๆขอให้ถูกหวยและขอให้เจอรักแท้นะครับ
สำหรับคนที่โสดขอให้ได้เจอคู่แท้เร็วๆนี้นะคะ
ใครไม่มีแฟลชในมือขอให้ทะเลาะกันกับสามีนะครับ ขอความร่วมมือนะกำลังใจแสงคนละดวงครับส่งกำลังใจขึ้นบนเวทีวันนี้เราจะเก็บภาพสวยๆนะฮะแล้วโพสให้คนทั้งประเทศได้เห็นเลยว่าวันนี้ที่วัดกรงทองวัดใหม่กรงทองนะฮะอบอุ่นไปด้วย
ปราจีนบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีอบอุ่นไปด้วยแสงที่มาจากกำลังใจหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ ใช่ ในทุกๆคืนที่เราไปแสดงเราก็จะขอแสงแบบนี้จากทุกๆคนนะคะก็เชื่อว่าวันนี้ทุกๆคนจะช่วยสนับสนุนเราแล้วก็เติมพลังให้กับพวกเราด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่เฉพาะแอนนะคะเติมพลังให้กับทุกๆคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะคะเดินทางมาไกลเมื่อวานนี้มาจากไซก่อนศรีสะเกษ
มาจากศรีสะเกษครับผม
ใช่ศรีสะเกษมาปราจีนบุรีนะคะรถเสียด้วยวันนี้ใช
400 กว่ากิโลครับ
่
แสงหนึ่งดวงกับผลงานเพลงผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังครับ
ใจกระลอยเก่งคือหยังจ้า คำว่าเราเขียนกันด้วยความรัก คำว่าหา อย่าให้ไผมาลบหา เฮา พูดที่นินทาแค่สร้างภาพลักษณ์สิไปหอดใจ คำคนเว้าใส่ อายาคิดหลายให้เสียเวลา มีสักใดก็สู้ซ้ำนั้นคือทุกก้าวที่เฮาผ่านมา จำได้บ่มือเสียน้ำตาในทุกปัญหา สุดท้ายก็เหลือแค่เฮา คำว่าเราเขียนมันด้วยความรัก คำว่าหา อย่าให้ไผมาลบหา เฮา ขอบคุณนะคะขอบคุณด้านหลังด้วย ผู้สาวไผ่อายว่า เขาสู่กันมาเท่าใด เคยหักเคยเสือในอายน้องก็ยังคือเก่า สิพาอยู่พากินอิหยังสิพารับจ้างดำนาเกี่ยวเขา ยังพร้อมลุยพร้อมสู่คือเก่า ผู้สาวอายคนนี้มันเก่งคือหยัง ใบจดทะเบียนบายสีสู่ขวัญจัดงานวิวาห์ สำหรับน้องลาว่าสำคัญกว่าหาเขาจักอย่าง บ่ได้เคิงอายกอดตรงหัวใจบังแย่งกันไปในทุกเส้นทาง แม้สิทุกข์ยากหลายก็สร้างก็มีความสุข ในแบบทุกๆของ เรา
สวยมากเลยครับ ขอบพระคุณกำลังใจขอบพระคุณแสงทุกดวงนะครับผม
พวกเราไม่อยากได้เงินทองไม่อยากได้ของฝากอะไรทั้งสิ้นนะคะ ขอแค่ทุกๆคนมาดูมาให้กำลังใจหน้าเวทีช่วยกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับกำลังใจของคนที่สู้งานไปในแต่ละวันนะ ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยค่ะ คำว่าเราเขียนมันด้วยความรัก คำว่าหา ใหญ่ไผมาลองหา เฮา ผู้สาวไผ อาย เคยหักเคยเสือในอายน้องก็ยังคือเก่า สิพาอยู่พากินอิหยังสิพารับจ้างดำนาเกี่ยวเขา ยังพร้อมลุยพร้อมสู้คือเก่าผู้สาวอายคนนี้มันเก่งคือหยัง ขอแค่มีอายอยู่ข้างๆบ่ยานหยังจักอย่าง ผู้สาวอายผู้นี้มันเก่งคือหยัง ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านนะครับผม เราไม่มีอะไรจะมาตอบแทนทุกท่านนอกจากกำลังใจที่ดีนะวันไหนเหนื่อยเปิดเพลงฟังนะครับ บอยและแอนก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะฮะสู้ไปกับงานสู้ไปกับปัญหาชีวิตสู้ไปกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัว คนเราเกิดมาต้องสู้จะรวยจะจนทุกคนมีปัญหาหมดนะครับเราบอยและแอนขอเป็นพลังบวกให้กับทุกท่านนะครับผม
อย่างเช่นวันนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้เลยง่ายๆ พวกเราทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนมาจากศรีสะเกษวันนี้เดินทางมาเกือบ500 กิโลเจออุปสรรคปัญหามากมายแต่ว่ามาเจอกับทุกๆคนมาให้กำลังใจกันแน่นหนาขนาดนี้นี่คือพลังใจแล้วก็กำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะกับชีวิตคนสู้งานทุกๆคนนี่คือหัวหน้าครอบครัว ที่หาเลี้ยงครอบครัวนะคะแล้วก็สู้งานกันมาด้วยทุกวันไม่เคยมีวันหยุดเลยเพราะโอกาสจากทุกคนหยิบยื่นมาให้แล้ววันนี้ด้วยแล้วก็คือทุกๆท่านก็ยังมาให้กำลังใจด้วยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือแค่เห็นแค่นี้ก็คือหายเหนื่อยจริงๆอันนี้หนูไม่ได้พูด ประดิษฐ์หรืออะไรก็ตามแต่แต่มันคือแรงใจจริงๆค่ะหนูก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยผลักดันพวกเราหมอลำใจเกินร้อยฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแทรกเข้าไปนิดๆหนึ่งก็ยังดีขอให้รักพวกเราแบบนี้นานๆนะคะ มีการมีงานเอินใส่เอินหากันได้ตลอดพวกเราก็เหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับ
นะคะที่ยังคอยความเมตตาจากทุกๆท่าน นะคะ
ฝากติดตามผลงานของแอนด้วยนะครับแล้วก็ติดต่อการแสดงในรูปแบบคอนเสิร์ตอรดีแบนด์2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับที่เพจแอนอรดีแฟนเพจนะครับผู้จัดการนะพี่ไก่โต้งรอรับสายแล้วก็รออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับผมวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งเลยจ้า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเติมร้อย
หมุนตัวกันจ้า
สวัสดีครับ ขอ อาชีพแน่เลย
ให้คนฟ้าเอ็มมานำให้คนฟ้าเอ็มมานำมาฟังหมอลำอย่าลืมฟ้าเอ็มดื่มเลยM150ดื่มเลยM150จะขอกระซิบฟ้าเอ็มให้คนฟ้ามานานหมอลำ10 บาทพอยังM150 10 บาทพอยังM150 M150แจกทอง M150แจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกท ประจำร้อยเอ็มแจกของประจำมาดูหมอลำได้ของกลับบ้านสนุกสนานแล้วยังก็เศรษฐีรวยทองรวยชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มเอ็ม150แต่ยังวันนั้นไป150มาคอย